ขวัญ วันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันหนอแฟนนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแต่งแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริมทาง เจอ อยู่ไหนกันหนอแฟนนา ที่รักทำไมไม่โมนามา ให้การดไป หวังใจเจอหน้าไม่มีแก้วตา มางานบวชปวดใจ อยู่ไหนกันหนอแฟนนา ที่รักหรือไปงานนาคบ้านไหน เขาเลี้ยงดีเขามีฟอร์มใหญ่ ลืมนาคบ้านในปล่อยให้เงาเฝ้างาน หรือว่าเวลาไม่ว่างหรือเรื่องตุ้งตังไม่พอจะห่อของขวัญ วันตาว่าจะมาแต่วัน อยู่ด้วยช่วยกันขูดมะพร้าวเข้าครัวอยู่ไหน กันหนอแฟนนา ที่รักหรือยังไม่อยากโชว์ตัว หรือว่ามีเศรษฐีมามัวมาแต่งแย่งตัวแวะอยู่ที่ครัวริม ทาง
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ ช่วงนี้รับฟัง เพลงที่คุณพ่อแชลมป้องไม้ชอบเป็นพิเศษนะฮะพ่อไผ่กุบหรือว่าคุณพี่เล็กศักดิ์มงคลชัยนะครับพระรถเมลีนะครับแหล่พระรถเมลีนะฮะ ให้กับคุณพ่อแชลมป้องไม้นะฮะ โส ริยา เลื่อนลาลับสุดจากคณา นับ เนิ่นนานปีณริมฝั่ง มหา นาทีพระรถเม รีต่างเศร้าใจ สำเนียงน้องรำร้องว่าโอ้ กำมาแต่ปางไหน อยู่ลัดลัดแต่ก็มาพลัดผากไป โอ้แม่พวงมาลัยกลุ่มเนอุรา เคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะ เมรีหมดหวังหรือก็ต้องนั่งโศกา ฟูมไฟน้ำตาหลั่งไหลนองโชมยุพิน สิ้นนารีทุบอกละชกตี ปากรำร้องว่าพัด สดาไม่หันหน้า มามอง รักหลุดลอยละล่องลอยไป พารถตอบถอยละชัยน้อยใจนักเม รีเป็นยักษ์พี่จะอยู่ที่ไหน พี่เป็นมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจน้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ขวัญตา แทบอาสัน มีใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศ กาไม่วายวางหมดหนทาง จะติดตามด้วยทะเล กันขวางหน้า พี่หมดเนอปัญญา แม่น้องรามกูตะโกนจนก้องน้ำบาปเวรหรือกรรม เราจอบใจแม้นพี่ไม่กลับเอ่ยมารับขวัญ และขอถวายชีวัน ไม่หวั่นไหว นางก็พลัน จะกลั้นใจตาย น่าเห็นใจไม่ดงเยา รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง ก็อายเขา ไม่ต้องกระจกแล้วจะโงกมองเอาว่าตัวของเรา ต้องเจียมตนจะรักให้แท้ต้องแน่วแน่นอนนะพี่จะบอกให้น้องรัก จริงๆสักคนถ้ารักกับพี่ที่ไม่ว่ามีหรือจน เจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจเดียวเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจ เดียว เออ เออ เออ
ไว้ไม่มีอะไรตอบแทนท่านเจ้าภาพไม่มีอะไรตอบแทนท่านที่นำเงินรางวัลมาให้กับผมทั้งสามตอนนี้ก็เดี๋ยวให้คุณหมอวิษณุให้พรสักก่อนเดี๋ยวจบจากการให้พรแล้วก็เวียนเทียนกันเลยนะครับ
อวยพร ให้เจ้าภาพมา รับผล พี่น้องทุกคนสุขี ความสุขสมหวัง หลังทวี ให้ถูกลอตเตอรี่ทุกเดือน จะคิดทำไร ทำนา ทำกิจการค้า ซื้อขาย เพิ่มพูนด้วยผล มากล้นกำไร ให้มี รายได้ ทุกเดือน ให้ผล ละบุญ จงเทช่อง และตอบสนอง อยู่เป็นนิจ ขอพรทั้งสี่ จงประสิทธิ์ พรอย่าได้คิด คลาดเคลื่อน ให้อยู่ร่มเย็นเป็นเศรษฐี ให้อยู่ ร่มเย็นเป็นเศรษฐี เพชรนิลมณี เนืองนอง กองอยู่ทุกคน
102
จนล้นห้อง ให้ไหลมากองกลาดเกลื่อน ให้มีเงินทอง กองท่วมท้น ให้ไหล มาล้น เต็มเรือน
ตอนนี้ก็เรียนเชิญตามบรรดาวงญาตินั่งล้อมวงนะ ตอนนี้ก็กราบเรียนเชิญธรรมดาวงญาติทุกท่านนั่งล้อมวงเลยนะครับจะเป็นเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวนะครับ เดี๋ยวให้ จะเป็นเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวก็เวียนเทียนกันได้นะครับนะ การเวียนเทียนนี่มาให้ศีลให้พรกับพระนาคของเราก็ขอเชิญครับท่านที่อยู่ข้างนอกนะท่านที่อยู่ข้างนอกที่อยู่บนโต๊ะนั่งบนโต๊ะขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับมาเวียนเทียนกันให้ศีลให้พรกับพระนาคของเราเราจะได้ส่งเทียนกันถึงนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับนะ ขอเชิญทุกท่านนะ ขอเชิญธรรมดาวงญาติเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวและก็ท่านที่ อยู่ข้างนอกและได้ยินเสียงนี้ต้องการจะมาเวียนเทียนก็ขอเชิญเลยนะครับการเวียนเทียนก็มาให้ศีลให้พรกับพระนาคของเรานะ ต่อจากนี้ไปก็ ตอนนี้ยังขาดเดี๋ยวยังขาดอีก หลายท่านยังขาดอีกหลายท่านจะได้ส่งเทียนกันถึง จะได้ส่งเทียนกันถึงนะ
ครับตอนนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่อยู่ภายนอกนะฮะจะเป็นแม่ครัวนะครับคุณลุงคุณป้านะครับหรือว่าจะเป็นเพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวนะฮะ ต้องการจะเวียนเทียนตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ขอเชิญนั่งล้อมวงนะฮะนั่งล้อมวงเลยนะครับเพื่อจะได้ส่งเทียนกันได้ถึงนะครับ การเวียนเทียนก็เป็นการให้ศีลให้พรนะฮะ เป็นการอโหสิกรรมให้กับพ่อนาคนะครับที่จะบวชนะครับ
ตอนจากนี้ไปผมเองก็จะเริ่มเชิญฝันเลยนะครับสำหรับที่ผมกำลังเชิญฝันอยู่นี่ก็มาเวียนเทียนกันได้นะครับ จึงจัดชาวเจ้าพนักงาน ให้บาลจอกจัดบายสี ลาลายลาทองนาตกลามทางบวงอุตบานาจจร มะพร้าว วราลด อ่อนสดถ้วยทองไก่พานรองเรื่องอาราม แข เวียนเทียนทำตามงามรุจี จึงเอาตั้งไว้นาทีจะเวียนเทียนพระโกลครบจบเจียนทุกสิ่งงานงานเชิญวัน คุณพ่อแม่ลูบหลังให้กับพ่อนาคด้วยนะ คุณพ่อแม่ลูบหลังให้กับพ่อนาคนะลูบไปเรื่อยๆนะ คุณพ่อด้วยแล้วก็ตรงนู้นก็คุณพ่อ อนุชาตลอดทั้งคุณยายลูบหลังให้กับพ่อนาคตรงนู้นด้วยนะ จึงอัญเชิญปันพระนาคนา พุทธเวนายฝันพระนาคเอ้ย เอ้ยตกใจสะดุ้งภาวะเชิญควันของพระนาคจงมา ใส่ยาสุบนเตียงตั้งที่นั่งนอนฝันพระนาคเอ้ยอย่าได้พเนจรไปลงเล็บในแนวนองของห้วยระหานเชิญควันของพระนาคจงมา สิงโซอยู่ในเคหสถานให้สำราญสำเริงจิต ดังถ้อยคำที่ข้าพเจ้าได้ประกาศสิทธิ์ โหราจารย์ จึงขอ อำนาจพลศีลพลทานนั้นเกรียงไกร อำนาจพระรัตนตรัยจงดลบันดาลให้พระนาคทั้งสองได้พรสี่ประการจงประกาศ อายุ วันโน สุขังพลังเถิด ตลอดกาลนานเถิด ป่าจะ นี่หาย มาโตกายพนา ป่า จง มาโตรักษา กับร่างกายเชิญมาโชมือบายเสกล ที่อาพุทธ มันคง ไป เชิญ วัน อาทิตย์วันจงมาเป็นมิตร กับพระโอย
เชิญขวัญในวันจันทร์ ที่ได้ หันเดินทางไปไหน
เชิญ วันอังคารจะได้สงสารเหินห่างจากไป
เชิญขวัญ ในวันพุธขวัญจงบริสุทธิ์มีสุขสดใส
ขอเชิญ วันพระฤหัส วันจะได้จอดจากเดินห่างจากไป
เชิญขวัญในวันศุกร์ อย่าได้มีทุกข์จงมีสุข สดใส
ขอเชิญ ที่ได้ วันเสาร์